สวัสดีครับผมผมเพชรพารวยสวัสดีซี่ชูผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้อง หวยซอง VIP โค้งสุดท้าย สิบหก ธันวาสองห้าหกแปดเมื่อนี้กะวันที่สิบห้าละวันจันทร์ที่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ มาซาเนี่ยพี่น้อง หวยซอง VIP งวดนี้ งวดวันที่หนึ่งธันวาของเพิ่นกับบ่เขาพี่น้องลักลอยกับบ่เขาจักตัว เพราะว่าเลขมันออกกัน สองห้าสองเนาะพี่น้อง เลขล่างก็คือสองสองบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลุดเบิดเลยทั้งหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยอิหยังก็บ่มีมา บนให้เก้าก็บ่มีล่างให้สี่ก็บ่มา บ่เข้าเนาะพี่น้องหลุดเด้อพี่น้องเด้อหวยซอง VIP บ่เข้าหลุด บ่ใกล้จักตัวเลย มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมบ่เข้าก็คือบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาเอาไหมพี่น้องแก้มือไหม มืออื่นนี่แหละมาโค้งสุดท้ายเพิ่นกันให้คักๆแล้วล่ะ เนาะพี่น้องเพราะว่าโค้งสุดท้ายล่ะ สิบหก ธันวา วิ่งบน เก้ามาตัวเก่า น้ำตะเก่าอ่ะบ่ เอ้า เพิ่นให้เก่ามากก็คือเก่าแล้วพี่น้อง เก่าคือเก่า ตัวเก่าตัวเดิม เก้าตัวเดิม เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เลขเก้าห้านี่อันตลอดปี ส่วนเลขสามตัว แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องนี่เพิ่นเน้นให้นี่ศูนย์เก้าห้านี่ ส่วนเลขสองตัวก็คือเก้าห้านี่แหละ ถ้าพี่น้องมักศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็ตัดเอาได้ตัดเอาซ้อยเอา เก้าสี่เก้าหนึ่งบ่ได้ตัดมีแล้ว นี่มีแล้ว เหลือแต่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับแปดเก้าเก้าแปดนี่แหละ พี่น้องเข้ามาก็ตัดเอาซ้อยเอา แปดเก้าเก้าแปดศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ ตัวเน้นของเพิ่นนี่ นี่แหละ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็มีแล้วสี่เก้าเก้าสี่ก็มีแล้วเก้าห้าห้าเก้าก็มีแล้ว ก็เหลือแต่แปดเก้าเก้าแปดหรือว่าห้าศูนย์ศูนย์ห้าที่พี่น้องจะตัดจากซ้อยนะ วิ่งล่าง วิ่งล่างหก หกศูนย์ หกห้า หกแปด ล่างเป็นไหมาสามคู่คือเก่าน่ะ ส่วนตัวเน้นนี่ก็แม่นหกศูนย์นี่ตัวเพิ่นเน้นให้
เราซื้อมาใส่เลยไหมยายน้ำแข็ง บ่ เราซื้อมาใส่แล้วน้ำแข็ง
สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดหวยซอง VIP บนวิ่งเก้า จับคู่เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้า เพิ่นกันเน้นที่เก้าหาแล้วพี่น้อง ครับตัวน้ำ ส่วนเลขสามตัวนี้ แปดเก้าหนึ่ง หนึ่ง เก้าสี่ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้านี่เป็นตัวเน้นพี่น้อง ล่างวิ่งหก หกศูนย์หกห้าหกแปดเพิ่นเน้นที่หกศูนย์ อย่าลืมบนกับไปกลับล่างกับไปกลับด้วยพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องคันมีตัวมักตัวชอบก็หาลอตเตอรี่กันนี่พอได้อยู่หรอกติ เอาขอให้พี่น้องเฮามันหมานกันสู่ผู้สุขคนเฮงๆรวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม